สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนอ่าเที่ยงเที่ยงค่ะพี่น้องคะมื้อนี้ออกตลาดนะคะมื้อนี้เป็นแม่ค้าพี่น้องเอ้ยตัดเห็ดออกตลาดผู้เดียวพี่น้องเพราะว่าหยังว่าติอ่าทีมงานไปอ่าขุดมันนะคะมื้อนี้ไปห้อนมันใส่รถสิบล้อนะคะ เอารถตักไปนํพี่น้องคุณแม่ได้ออกตลาดเห็ดหลายนะคะแม่ค้ามารับเอาไปเบิกๆคุณแม่ก็เลยได้ลากออกตลาดมื้อนี้เขาตลาดเทศบาลเอ่อตลาดไอ้ โนนสะอาดนะคะ ข้างวัดโนนสะอาดข้างปั๊มตำรวจโนนสะอาดเนาะพี่น้องคะ มื้อนี้ตลาดนัด คลองถมโนนสะอาดนะคะโนนสะอาดวันอาทิตย์พอกับเฮ็ดคุณแม่น้องหมวยนะคะ เขาคือเก่าพี่น้องมื้อนี้เฮ็ดเขาเด้อจ้าเด้ออ่าผ่านไปผ่านมาก็แวะ อุดหนุนแวะซื้อไปไว้เฮ็ดอยากเฮ็ดกินเนาะพี่น้องเนาะไปซุปไปหนึ่งไปแกงตำป่นตำแก้วนะคะเฮ็ดตัดมาแล้วใหม่ๆพี่น้องมีแต่ดอกใหญ่ๆงามๆสิพามาเบิ่ง มื้อนี้ตัดเฮ็ดผู้เดียวฮ้อนก็ฮ้อนเมื่อยก็เมื่อยพี่น้องค่ะ เป็นจังไดคะเบ้ยพัดลมข่อยพี่น้อง อ่าเห็ดสดๆนะคะเห็ดสดๆมื้อนี้สี่สิบกว่าโลพี่น้องสี่สิบกว่าโลพอกันตลาดนัดเด้อคุณแม่ไปก่อนเดี๋ยวฝนสิตกน้ำทางนะคะ พี่น้องค่ะส่วนสมหมวยกับน้องฟ้าเดียก็ไปขุดมันพี่น้อง เมื่อวานไป เก็บกองไว้มื้อนี้ไปท่อนเอาขึ้นรถสิบล้อนะคะลากออก นะคะ ไปขายนะคะมื้อนี้คุณแม่ก็เลยออกตลาดผู้เดียวเพราะว่าบ่มีคนงานไปห้อนซอยคุณพ่อคุณตาคุณยายเนาะให้น้องหมวยกับน้องฟ้าเดียไป อ่าทีมงานไปนะคะมื้อนี้คุณแม่ออกตลาดค่ะพี่น้อง เจอกันตลาดนัดโนนสะอาดจ้า